มาดูบนรถกันบ้างนะครับ ให้พี่ดูเนาะนี่ โอเคหมดในอวน คนรถก็จะตักน้ำใส่นะครับ น็อกเฉยๆนะครับเดี๋ยวก็ฟื้นเนาะนะครับ เดี๋ยวโดนน้ำเย็นเขาก็ฟื้น คนงานค่อยๆตักน้ำเย็นใส่ เนี่ยมันดันขึ้นเลยพี่สารเนาะ เนี่ยมันดันขึ้น <laughs> กุ้งมันดันน้ำขึ้นอย่างนี้นะครับพี่ท่านเราดันขึ้นอย่างนี้ เนี่ยแน่นอนที่นี่เนาะเอาได้ แจ๋ว ขอแค่นี้ไม่ต้องมากน้อยสารเนาะแค่นี้เราก็อยู่ได้แล้ว เต่า
ราคามันน่าจะสัก200
น่าจะขอได้200 205 บาทก็ยังดีเนี่ยเป็นเต่าเนาะ เอาไปปล่อยแก๊ปยนต์ไว้ข้างหลัง แจ๋ว คนรถเขาก็จะทำน้ำนะครับเอาน้ำมาใส่นะครับ เติมทุกถังไปเนาะ คนงานก็เก็บอวนมาเรื่อยๆนะครับในฟิวชั่นเนาะเก็บอวนมา มาดูเก็บอวนเนาะนะครับ อวนเก็บอวนต่อ
โจ
ก็ ถ้ารวมผมอยู่ด้วยก็เป็นอย่างนี้นะครับส่วนก็ตัวนี้ก็ วิทย์แล้วก็เห็นเก็บไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับในทุกท่านเนาะก็จะ คนงานก็จะคนรถ จะค่อยๆทำน้ำไปเนาะนะครับ เริ่มฟื้นแล้วนะครับเนี่ยขยับแขนขยับขาเนาะ น้ำต่อเอากุ้งก้นบ่อเนาะนะครับ แล้วเก็บอวนไปด้วยล้างไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะครับว่าเยอะไหมเนาะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะครับ มาดูตรงนี้กันต่อเลย ก็ ยังเหลือกุ้งที่มุมเนี่ยน่าจะหลายตัวหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เหลือ บางแล้วปะปลายแล้วเนาะเก็บนิดหน่อยกุ้งน่าจะอยู่ตรงนู้น เนาะเสื้อแดงๆ น่าจะอยู่ในตลุกอันเนี้ยเนาะหลายตัวนะครับ สัก5-6 สวิงเต็มๆเนาะมาดูกัน อันนี้ก็ เป็นปาล์มสุกแล้วนะครับไอ้พิมพ์ท่านเนาะเนี่ยก็ปาล์มก็จะตัดพร้อมกันของผมเนาะ เนี่ยปาล์มร่วง ก็จะตัดพร้อมกันของผมนะครับตอนนี้คนตัดยังไม่ว่างยังไม่มา มาขึ้นด้านนี้ ชึบ ค่อยๆค่อยๆที่ค่อยๆตำปวดนะหนามนี่ ค่อยๆนะ โอเค เนี่ยให้ FC ดูกุ้งเนาะเนี่ยนะครับจะมาอยู่ตรงนี้หลายตัวน้ำลงไม่ทันน้ำเนาะน้ำวิ่งแรงก็ลงไม่ทัน ต้องคนงานจับเนี่ย บริเวณไปเนี่ยสัก น่าจะหลายสวิงอยู่ริมเนี้ยนะครับ ริมเนี่ยเนาะ นี่คือกลางวันเนาะกลางวันก็ถ่ายเห็นชัดนะครับพี่ทุกท่านเนาะต่อไปผมก็จะไปถ่ายบ่อปลานะครับมี เพื่อนกันจะขึ้นบ่อปลาบ่อ15 ไร่นะครับ บ่อ15 ไร่ผมจะเอาท่อไปช่วยเขาด้วยนะครับ เป็นเพื่อนๆกันที่ผมเอารถมาบรรทุกปาล์มนะครับ ก็ตีถ้า3 คันรถก็สัก200,000 บาทประมาณนี้ครับปลาเนาะปลาก็ยังราคาพอใช้ได้อยู่นะครับยังดีอยู่ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง คนล้างมาไม่ทันเนาะ <laughs> ตอนได้กุ้งก็ดูหน้าตาดีนะครับพอตอนไม่ได้กุ้งมันงานเข้าเยอะนะครับ ไป ก็เต็มที่แค่สลบนะครับไปโดนน้ำเย็นแล้วมันฟื้นนะครับทุกท่านนะครับกำกามนี่มันตายยากนะครับมันเพลี้ยเฉยๆเนาะมันไม่ได้ตายนะครับ มันแค่สลบไปเฉยๆเดี๋ยวมันก็ฟื้นนะครับทุกท่านนะครับ ที่ยกไปนั่นเห็นนิ่งๆนะไม่ได้ตายนะครับ มา เนี่ยครับกุ้งอยู่ยันใบนู่นเนาะเดี๋ยวจะลองซูมให้ดูนะครับ2 3 4 5เนี่ยครับอยู่บริเวณตรงเนี้ยเนาะเนี่ยตั้งแต่นกตัวขาวๆตัวนู้นน่ะ ที่เขาไล่น่ะเนาะ ตรงนู้นนะทุ่นอากาศนู่นนะลาดยาวมายันนี่เนี่ยนะครับ ลาดยาวมาถึงนี้ กำลังเก็บอยู่เนาะก็แค่สลบมันสลบไปนิ่งๆไปเนาะนะครับไม่ได้ตายนะครับ ขับรถไปโดนน้ำเย็นๆฟื้นนะครับ แพเขาต้องการกุ้งเป็นนะครับ เพราะแม่ค้าเจ้านี้จะมาช่วงบ่าย 4 โมงพอดีนะครับ บ่าย 4 โมงน่าจะถึงแพแล้ว นี่กุ้งเฮียโกศลนะครับ คือลูกกุ้งนี่ ก็ ไปเอากันกับผมนะครับตอนไปเอาเนาะลูกกุ้งก็เป็นลูกกุ้งธรรมดานะครับไม่ใช่กุ้งตัวผู้นะครับ เป็นกุ้งรวมเนาะนะครับ ก็ให้ FC ดูพิจารณาดูนะครับว่าตอนมีกุ้งเนี่ยหลุมไหนก็มีแต่กุ้งนะครับอีกท่านเนาะแต่ยามมันไม่มีกุ้งเนี่ยหลุมไหนก็ไม่มีกุ้งเนาะมันไม่แน่นอนเสมอไปนะครับ ไฟนี้ได้ไฟหน้าอาจจะไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับมันไม่แน่นอนเนาะการเลี้ยงกุ้งนี่ลงทุนเยอะด้วยนะครับ ค่าอาหารก็เยอะนะครับ นี่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ FC ท่านนะครับไม่มีใส่ยานะครับอย่างเงี้ยไม่มีใส่ยาแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเอาแค่ที่ได้ น้ำก็ตีน้อยลงนะครับ งั้นมันอยู่รอดไม่ได้เนาะประมาณนี้นะครับ ก็จะพูดให้แง่คิดไปด้วยนะครับ FC ท่านเนาะเพื่อนๆที่เลี้ยงกุ้งด้วยกันด้วยหรือว่าจะ เพื่อนๆที่อาจจะไม่เคยเห็นเนาะอาจจะเข้ามาดูนะครับ มันเห็นกุ้งเยอะแยะอย่างเงี้ยครับยำได้มันเป็นแบบนี้นะครับตรงไหนก็มีแต่กุ้งเนาะออกดีตัวใหญ่เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ได้กุ้งพอสมควรนะครับบ่อลูกนี้นะครับทุกทีนี่จะได้2คันรถนะครับ2คันรถที่มาจากแพนั่นแหละนะครับ ชุดนี้ก็ได้น้อยลงมานิดนึง แต่ยังได้อยู่นะครับยังถือว่าได้นะครับ ตามหลุมๆกระลุกๆเนี่ยมีกุ้งนะครับกุ้งนอนอยู่ในกระลุกๆอย่างนั้นนะครับมีนะครับ ตามที่คนงานเขางมนะครับ นั่นแหละบางหลุมมันมีตัวนะครับนั่นนะครับ บางทีก็กระโดดมาค้างดอนหนีไม่พ้นก็มีเนาะคนดูก่อนไม่มีก็ข้ามไปมีก็จับนะครับ ก็ทยอยช่วยกันจับไปเรื่อยๆไป ข้างบนนู้นยังมีกุ้งอยู่บ้างเนาะเนี่ยปะปลายนะครับเดี๋ยวจะเดินไปดูอีกทีหนึ่งซ้ำอีกทีหนึ่งครับให้จับตรงนี้ให้หมดก่อนเนาะตรงนี้ให้หมดก่อน ตรงนี้เหลือหลายตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูที่รถกันเลยเนาะตรงนี้เดี๋ยวคนงานก็จะจับไปนะครับ ดูบนรถกัน เหลือลูกโน้นนะครับ อันนี้ก็ เต็มอันนี้ก็เต็มเนาะ มีเหลือลูกโน้นถังโน้นก็ มีกุ้งอยู่นะครับ ถังนี้ถังนี้ เนี่ยฟื้นแล้วนะครับอีกทุกท่านเนาะฟื้นแล้ว โอเค ดูตัว <laughs>
ก้นบ่อ
ถังนั้นล่ะ
ฮะ
ถังนั้นล่ะ
ใส่ก้นบ่อไว้
อ๋อ ตักไปได้ไหม
ตายแล้ว เนี่ยตาย
เดี๋ยวก็บางทีมันไม่ตายแต่มันน็อกเฉยๆเดี๋ยวฟื้น ให้น้ำเย็นๆหน่อย เดี๋ยวก้นบ่อแล้วนะครับน้อยแล้วล่ะ คนงมก้นบ่อตูดบ่อนะครับ กำลังไล่เก็บทั่วๆไป
มันได้แบบนี้ไหม
ไม่เคยได้แบบนี้มานานแล้ว ได้แต่ไม่ได้ขนาดนี้
ปล่อยน้อยปล่อยเยอะ
ปล่อยน้อย
ปล่อยเยอะสิ จะบอกงี้ปล่อยเยอะ มีกุ้งเราเองนะปล่อยน้อยหมด
เออ ชุดนี้มีบ่อละ70 โล ชุดนี้บ่อละ70 โล
ต่อไปมีเป็นร้อยไปนะไปเป็นร้อยอ่ะ
เออ
แล้วบ่อหนึ่งมันก็ใหญ่นะ บ่อหลังบ้านอ่ะ เพราะกุ้งเราเอง
ใช่ใช่ ชุดนี้ไปรอเดี๋ยวกุ้งเขาขาดก็เอาได้พยายามจะโทรมาก็บอกไปสุ่มได้นะช่วงสงกรานต์น่ะ โอ้โห ฮะ
เยอะเลยนะน่ะ
<laughs> มันจมตูท่อแล้วเยอะนะเนาะ จับ
เพราะดูดแรงอ่ะมันไปจม
เออจับมาเดี๋ยวไปต้มกินเองก็ได้เราชอบกินกุ้งพวกเนี้ย
เอาไว้กินได้แล้วก็ขายได้หมด
เออ
ราคาเดิม ล้างให้ดี
ใช่
เพราะมันเหมือนแพ้อื่นนะแพ้อื่นไม่เอานะ
อืม
แพ้อื่นมันเล่นแง่นะ
ใช่ใช่ ไม่ซื้อไม่อยากจะซื้อนะ
เออมัน
ขาดครึ่ง
อ้างนู่นอ้างนี่
หางกุดหางขาดอ้าง
เออ
โอ้เขาบอกขึ้นไม่ลง
นะ
มันจะลงได้ไงเขาบอกอย่างนี้ มันไม่ได้เอียงนะมันจะลงไปทางไหนอ่ะ
ฮะ
แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะพยานเนาะ มันก็
มันต้องเหมือนชุดก่อนนู่นสามสวิงก็หมด
<laughs> งั้นไม่เอานะ
บอกมันไม่มีหลุมแล้วอ่ะ
อ่ะ มันต้องเหมือนชุดก่อนนู่นสามสวิงหมดอ่ะ
นี่นะนกมันยังหันไปเยอะเนี่ยนกไปหันไปเยอะนี่
แบ่งแต่ปลาช่อนกันไปกินใช่ไหมแบ่งแต่ปลาช่อนช่วงนี้ปลาช่อนไปไหนวะ
นี่นกมันหันไปเยอะนะเนี่ยนกไม่หัน
ไม่หันเยอะ
<laughs>
มะม่วงลูกเล็ก
เล่นมะม่วงเอาดูดิ
แล้วเราตัดกิ่งไว้มีประโยชน์นะโอ้เตียงโล่งเลยนั่งสบายเลย
หัวหน้า เราเล่นมะม่วงแล้ว
ต้องทำให้รู้อ่ะ
แม่
ไม่ต้องไปตัดกิ่งได้หรอก
<laughs>
มันต้องทำให้รู้เนาะ
เออ
ไม่รู้ไป เออไม่รู้จะอยู่ไหนแล้ว
มาก็สรุปงานแล้วนะครับ
อย่าคงไม่ชักนี่
ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจเนาะ
โอ้โหตักมาเป็นตะกร้าเลยด้านนู้นแบกมาเลย
ที่ดูคลิปแล้วกดไลค์ให้หรือว่าเป็นเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาให้ความให้กำลังใจเนาะให้เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็ ได้เยอะอยู่นะครับ เยอะแล้วก็ตัวใหญ่อยู่เนี่ยนะครับ ฟื้นแล้วนะครับเอาน็อกไปแป๊บเดียวก็ฟื้นแล้วครับเนี่ย ฟื้นแล้วนะครับเริ่มฟื้นแล้วน้ำเย็นๆก็ฟื้นแล้วล่ะ บนรถก็กลัวกุ้งเนาะบางทีก็มันก็ฟื้นนะครับเนี่ยฟื้นแล้วเริ่ม ฟื้นแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจเนาะก็เนี่ยมาอีกสวิงหนึ่งด้าน จากทางนู้น นี่คือกุ้งก้นบ่อนะครับ ก็จะสรุปงานก็แค่นี้เนาะนะครับ ตรงนี้เป็นกุ้งขาวก้นบ่อนะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเนาะ
เมื่อเข้ามา
นี่ให้ FC ดูนะครับ
เราไปเก็บมะม่วง
เนี่ยตรงเนี้ยกองเนี่ยใต้ถูท่อเนาะก็ค่อนข้างหลายตัวนะครับ
ไปนู่นของนู่นอ่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจอีกครั้งเนาะนะครับบริเวณงานก็ประมาณนี้นะครับสภาพ รวมๆนะครับ ครบเสร็จประมาณ 4 โมงพอดีก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจสวัสดีครับ